สูงสุด 3 คน สอบตก 2 ราย ตัดเกรดแข้งแมนยูเกมเชือดฟูแลมศึกพรีเมียร์ลีก ประกาศคะแนนนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครบทุกคนพร้อมบทวิเคราะห์จัดเต็ม หลังบุกชนะฟูแลมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุด อังเดโอนานา 8 ช่วยเซฟสำคัญไปได้หลายครั้งในครึ่งหลัง ไม่ได้เขาช่วยไว้ ผีแดงอาจไม่ชนะวันนี้ เดียโก้ดาลู 6 มีความมุ่งมั่นทุ่มเท ครึ่งหลังพยายามประสานงานกับกานาโชมากขึ้น แฮร์รี่แม็กไกวร์ 7.5 ไปล้ำหน้าและมีส่วนกับการเล่นจนทีมช่วยได้ประตูในครึ่งแรก แต่ภาพรวมโอเค ช่วยลูกกลางอากาศได้ดี จอนนี่อีแวน 6 ไม่ได้มีข้อผิดพลาดในแนวรับ แต่เปิดบอลยาวไม่แม่น อารอนวันบิสกา 7.5 สกัดบอลสวยๆหลายจังหวะ ช่วยแนวรับได้เยอะ บรูโน่ เฟร์นันเดส 8 ครึ่งแรกมีจ่ายบอลเสียง่ายๆให้เห็น ครึ่งหลังดีขึ้น มีช็อตยิงฟรีคิก แต่โดนเลโน่ปัดออกไปได้ และสุดท้ายซัดประตูชัยสำเร็จ คริสเตียน อีเล็กเซน 6 เปิดฟรีคิกจนนำมาซึ่งการเกือบได้ประตูในครึ่งแรก พยายามขยับตัวมารับบอลอยู่ตลอด อเลฮันโด กานาโช 6 มีทั้งดีและแย่ปนกันไป ครึ่งหลังทำได้ดีกว่าครึ่งแรก สกอตแม็กโทมินี 6 ยิงเข้าประตูไปแต่ไม่ได้ เพราะแม็กไกวดันไปล้ำหน้าเสียก่อน แอนโทนี 3 เล่นแย่สุดในทีมวันนี้ เลี้ยงบอลแทบไม่ผ่านคู่แข่งเลย ลาสมุดฮอยลุน 4.5 ต้องยอมรับว่าวันนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีนัก สร้างความอันตรายแทบไม่ได้ เก็บบอลไม่ค่อยดี ตัวสำรอง ฟากุนโด เปยิสตี 8 ขยัน คุกคามแนวรับได้ แถมจ่ายให้บรูโน่ทำประตูชัย อองโตนี่ มักซิยาว 6 พยายามหาพื้นที่ในการทำประตู ตีลังกายิงหลุดกรอบแบบได้ลุ้น เมสันเมาท์ 5 ลงมาช่วยเพิ่มพลังงานในแดนกลาง ช่วยไล่บอล เล่นกันเองแล้ว แมนยูเตรียมสอยแข้งพรีเมียร์ลีก ค่าตัวเกือบ 2,000 ล้าน ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวเล็งกระชากนักเตะของทีมร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาร่วมทัพ แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นเมืองแมนเชสเตอร์ ตีข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาคว้าเทโว ชาโลบา กองหลังชาวอังกฤษของสิงโตน้ำเงินครามเชลซี มาสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคม 2024 เอริกเทนฮากกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองถึงการเสริมทัพตำแหน่งกองหลัง เนื่องจากนักเตะตำแหน่งนี้มีอาการบาดเจ็บอยู่เป็นระยะ ไม่ว่าจะเป็นลิซานโดมาร์ติเนส หรือราฟาเอลวาราน ดังนั้นจึงต้องการแนวรับอายุน้อย และมีความสดเข้ามาเสริมในขุมกำลัง และชาโลบาวัย 24 ปี คือหนึ่งในเป้าหมายของเขา สำหรับชาโลบา มีโอกาสสูงที่จะย้ายทีม เนื่องจากไม่ได้เป็นตัวเลือกแรกๆของมาริซิโอ โปเชตติโน ผู้จัดการทีมเชลซี และถ้ามีข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามา เชลซีก็พร้อมที่จะพิจารณาขาย โดยรายงานระบุเพิ่มเติมว่า จากการที่ชาโลบา ยังเหลือสัญญากับเชลซีถึงปี 2028 แถมมีออปชั่นขยายเพิ่ม ทำให้ค่าตัวน่าจะอยู่ที่ 40 ล้านปอนด์ ประมาณ 1,758 ล้านบาท โดยปัจจุบันกำลังฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บต้นขา ทั้งนี้คงไม่ใช่งานง่ายสำหรับแมนยูไนเต็ด เพราะท็อตแนมฮอตสเปอร์ เวสต์แฮมยูไนเต็ด บาเยิร์นมิวนิก โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ และอินเตอร์มิลาน ก็จับตาชาโลบาอยู่เช่นกัน ด้วยเหตุนี้ปีศาจแดงพร้อมร่วมวงแยง พอลิซานโดมาติเนส ก็ยังเจ็บเท้า ราฟาเอลวาราน ร่างกายก็ยังไม่สมบูรณ์ ซึ่งปัจจุบันมีแข้งที่พร้อมใช้งาน เพียงแค่แฮร์รี่แม็กไกวร์ วิกเตอร์ลินเดเลิฟ และจอห์นนี่อีแวน จึงจำเป็นต้องรวมวงล่าแข้งรายนี้เข้ามาเสริมทัพ